สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับช่องชายกลางเหมือนเดิมนะครับวันนี้จะพา มาพูดคุย เรื่อง isuzu นะครับหลังจาก จากคนใช้จริงนะครับวันนี้เป็นรถผมเองนะครับ ตัวนี้เป็นรถผมเองนะครับใช้เองนะครับ ว่ามีข้อเสียตรงไหนบ้างเดี๋ยวพามาชมเลยนะครับข้อเสียอันดับแรกเลยที่เห็นเห็นนะครับ เนี่ยครับ สวิตช์ตรงนี้ชอบค้างนะครับเนี่ยเวลาเรากดออโต้ ออโต้ขึ้นอย่างนี้มันจะค้างนะครับ เนี่ย เนี่ยค้างนะครับ เนี่ย ถ้าใครไม่รู้ก็คือน่าจะ มอเตอร์น่าจะไหม้นะครับเนี่ยต้องเอามือมือตบลงนี้ครับเนี่ยถึงจะลงนะครับ หนึ่งเห็นแล้วนะครับสำหรับข้อเสียของรุ่นนี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างนะครับ เนี่ยครับน้ำรั่วครับน้ำจะรั่วตรงนี้เลยนะครับแต่ไม่รู้คันอื่นเป็นหรือเปล่านะสำหรับคันของผมนะอันนี้พูดพูดถึงคันของผมคันเดียวนะครับ เนี่ยน้ำจะรั่วตรงนี้เวลาฝนตกแรงๆนะครับจอดตากฝนไว้ ประมาณนี้นะครับ สองสองข้างเลยนะครับฝั่งนู้นก็รั่วนะครับ แล้วก็จะมี ฟิล์มฟิล์มตรงนี้นะครับจะเสียนะครับ จอกลางนะครับจอแสดง บวกมาตรวัดเกณฑ์น้ำมันนี่ครับ นี่ครับฟิล์มมันจะแตกนะครับตรงข้างในมัน นะมันจะเป็นสังเกตดูเนี่ยเป็นนี้ปกติมันจะไม่เป็นพวกแต่ลายอะไรประมาณนี้ นี่ครับรถวิ่งได้แสนห้านะครับแสนห้าจะแสนหกแล้ว นี่ประมาณนี้ครับ นี่ครับอัตราการเฉลี่ยไม่รู้ว่ามันมันโกหกหรือเปล่าไม่รู้นะ มันเฉลี่ยให้ผมสิบเก้ากิโลลิตรนะครับ การอัตราการประหยัดน้ำมันนะครับว่าประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ประตูแคปนะครับ ปิดยากครับ ประตูแคปค่อนข้างจะปิดยากครับ แต่จะปิดยากเฉพาะฝั่งนู้นนะครับฝั่งฝั่งคนนั่งนะครับ แต่ไม่รู้เป็นเฉพาะคันของผมหรือเปล่านะผมผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเรื่องที่ที่ที่เจออยู่นะครับแล้วก็ รู้สึกว่าแอร์จะไม่ไม่ค่อยเย็นด้วยนะครับ แอร์เย็นเย็นไม่ฉ่ำครับถ้าเปรียบเทียบกับโตโยต้านี่คือ แอร์ของโตโยต้าจะเย็นกว่านะครับเย็นไวด้วยของโตโยต้านะครับอันนี้ไม่อันนี้ความรู้สึกผมนะ อาจคันอื่นอาจจะเย็นกว่าของผมก็ได้นะครับอันนี้ในมุมมองของผมนะครับ แล้วก็ แต่รถรถผมก็ประมาณสิบกว่าปีนะครับสิบน่าจะสิบเอ็ดปีประมาณนี้ครับแต่แบตแบตก้อนที่สองยังไม่หมดนะครับ เดี๋ยวผมให้ชมนะครับไม่ไม่ไม่ใช่ว่า เดี๋ยวผมพาไปชมแบตนะครับ นี่ครับห้องเครื่องก็ประมาณนี้นะครับ พามาชมแบตก่อนนะครับ เป็นแบตน้ำนะครับ ผมเป็นแบตน้ำ นะครับ เพื่อนๆเป็นแบตน้ำเนี่ย เปลี่ยนวันที่เท่าไหร่มองไม่ชัด กล้องเป็นไร วันที่สาม วันที่สามเดือนสองนะครับสองพันหกสิบเอ็ดนะครับ วันที่สามเดือนสอง หกสิบเอ็ดนะครับ มองไม่เห็นนะครับ มองเห็นไหม มัวมัวนะครับ วันที่สามเดือนสองหกสิบเอ็ดนะครับ ก็จะห้าปีแล้วครับห้าปีแล้ว ก็ประมาณนี้นะครับ ห้องเครื่องก็ประมาณนี้ครับ นี่ครับ เป็นรถ ใช้งานจริงๆนะครับ ผมเป็นรถรับจ้างทั่วไปด้วยครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ เดิมๆยันล้อนะครับ ใส่ล้อของตัว สองพันยี่สิบสอง นะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับ หนึ่งจุดเก้า นะครับ หนึ่งจุดเก้า ฟิลเดิมนะ ผมก็ขับ หนึ่งจุดเก้า อยู่เพราะว่าเป็นผมทำงานบริษัทครับ ขับ หนึ่งจุดเก้า อยู่หัวเดี่ยวเหมือนกันนะครับ ก็คือตอนใหม่ๆเขาขับดีนะครับ แต่ตอนนี้มัน มันได้ แสนเจ็ด หมื่นกว่าโล รู้สึกว่ามันจะอืด อืดมากครับ อืดแล้วรอรอบด้วยครับ เวลาจะแซงเนี่ย ถ้าเราวิ่งมันลอยตัวได้ประมาณร้อยยี่ร้อยสามสิบร้อยสี่สิบก็วิ่งดีครับ แต่เวลามีคันหน้าเบรกแล้วก็เราแตะเบรกนิดเดียวนี่คือแบบ ต้องทดเกียร์ไปใหม่ครับ ถึงเกียร์สี่เกียร์ห้านะครับ ถึงถึงจะขึ้นมาเผื่อเผื่อจะขึ้นนะครับโอ้ รอรอบมากนะครับ อันนี้เปรียบเทียบกับคันของผมขับคันเดียวนะ ผมไม่รู้ว่าเป็นเป็นเหมือนกันหรือเปล่านะครับ คันนี้ก็อืดเหมือนกันนะครับ นี่ด้านหน้าก็ประมาณนี้ครับก็อืดเอาเรื่องเหมือนกันครับ ถ้ารถเดิมๆนะ แต่แต่คันนี้ผมไป remap มาสเต็ปใช้งานนะครับ ขับเดิมไม่ไหวพี่อืด อืดมาก ถ้าเปรียบเทียบกับ feel โตต้านะเดิมๆนะโอ้โตต้าขับดีครับ ขับสบายด้วยยิ่งบรรทุกของนี่แบบ คนละเรื่องเลยครับ เอาจากใจผมขับ isuzu นะ ก็คือไม่ได้ว่า isuzu ไม่ดีมันมันมันก็ดีเลยครับ ก็ดีคนละแบบ ตัวนี้ก็ประหยัดน้ำมัน แต่พูดถึง feel การขับแบบสบายนะครับ ไม่ต้องเข็นรถมากของโตต้านะครับ เพราะว่า แรงบิดน่าจะสูงกว่านะครับ ขับสบาย บรรทุกของหนักขับสบายไม่เข็นรถนะครับ ไม่ อันนี้เป็น remap นะครับ remap มาแล้วก็ถือว่าโอเคขึ้นมาเยอะนะครับ เหมือนในคนละคันนะครับ remap สเต็ปใช้งานนะครับ ก็ก็ถือว่าโอเคครับขับดีขึ้นมาระดับหนึ่งก็ยังโอเคนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามไปด้วยครับเดี๋ยวจะมารีวิวเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวจะมาประลอง กับ Fortuner ดูนะครับว่าจะสู้เขาได้หรือเปล่านะครับความเร็วยังไงก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับ เนี่ยคันนี้ก็ remap มาแล้วนะครับเป็นรถ พี่ชายนะครับ remap ต่อ remap นะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้ามีแน่นอนฝากกดติดตามไปด้วยครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ จบเพียงแค่นี้นะครับ ประสบการณ์เล่าให้ฟังนะครับไม่ต้องดราม่ากันนะครับดีทุกรุ่นนะครับรถ ขอบคุณครับ